ร้องเพราะโดนใจ แอฟเดินเอาดอกไม้ไปมอบให้ต่อ ธนภพ มีโชว์เต้นเบาๆด้วย เป็นช็อตฟินๆ จิ้นๆ ที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดกันน่าดูเลยค่ะ สำหรับความน่ารักของสองพระนางต่างรุ่น แต่เคมีดีๆ แอฟ ทักษอร และต่อ ธนภพ ในงาน Private Party รวมตัวนางเอกซุปตาร์ส่งท้ายปี โดยโมเมนต์ดังกล่าวเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายไว้ ขณะพระเอกหนุ่มรุ่นน้องโชว์สกิลการจับไมค์ร้องเพลงฮิต โต๊ะริม ให้บรรดาพี่สาวคนสวยได้ฟังกันเพลินๆ สร้างบรรยากาศความสนุกสนานให้กับงานเลี้ยงฉลอง แต่ทว่าช็อตเด็ดความพีคก็ได้เกิดขึ้นเมื่อแอฟ ทักษอร ยกระดับความโรแมนติก ด้วยการเดินเอาดอกกุหลาบไปมอบให้กับต่อ ธนภพถึงมือ แถมยังถูกเพื่อนๆ เชียร์ให้ยืนเต้นคู่กันเบาๆ อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักน่าเอ็นดู ของพี่น้องร่วมวงการที่อบอุ่น และดีต่อใจแฟนคลับระดับ 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะงานนี้ และนี่ก็เป็นคลิปข่าวน่ารักน่ารักที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ